tại đi trưa thì đã có một cái sự thật ra những cái sự thật là cái เอาออกกเดอะครับข้าวประตูไปแล้วครับจากการเปประตูสองหมายเล่นไ่นะครับขอบตาด้านอูเซเว่นครับขึ้นําไปเป็น2องประตูต่อหนึ่งครับนีเลยครับความสุขของชาวโคราชเราได้ชมเกมสวยๆนะครับเกมสนุกรูปแบบการเล่สวยแบบเป็นอาชีครับ